สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับเกมสยองขวัญ เรื่องราวความเจ็บปวดความทรมานของพ่อคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียลูกสาวไป เกมนี้มีชื่อว่า Closing Doors ครับ ทุกๆ คืนคุณพ่อคนนี้จะต้องต่อสู้กับความทรงจำความโหดร้ายที่เกิดขึ้น การโทษตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดนี้ขึ้นมาเนี่ยในเกมนี้มันเป็นอะไรกันแน่นะครับถ้าพร้อมแล้วตามพี่มา <gasps> ตื่นขึ้นมา ทีวีถูกเปิดทิ้งเอาไว้ กระป๋องเบียร์เต็มบ้าน พล็อตเกมของคนที่อมทุกข์ นี่ฮะ
Gotta take a leak.
ไปเยี่ยวซะหน่อยดีกว่าวะ แล้วคือดูหนังผีนะ Drunken Horror He Rules สภาพบ้าน กราฟิกสวยเลยทีเดียว แต่ผมจะหมุนเมาส์ให้ช้าลงหน่อย ไปเยี่ยวดีกว่าวะ Take a leak ปิดทีวีก่อนไอ้เหี้ยซ่าอยู่นั่นน่ะ อย่าซ่าให้มากว่ะ ไม่มีใครกล้าซ่ากูที่นี่เว้ย เรามาดูฉากในบ้านนี้ก่อนนะครับ ก็อย่างที่เห็นขวด มีแต่ขวดกระป๋องอะไรเต็มไปหมด แล้ว background ของเกมก็คือลูกสาวเสียชีวิตแหละ สูญเสียลูกสาว แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อันนี้น่าจะเป็นประตูบ้าน ออกไม่ได้ครับ ห้องน้ำไปทางไหนวะ อย่างน้อยบ้านหลังนี้โครงสร้างก็ไม่เหมือนบ้านโมเดลฟรีนะทุกคน อันนี้เป็นห้องครัว ห้องกินข้าว อันนี้ห้องครัว คำถามคือห้องน้ำอยู่ไหน เสียง sound effect ดีนะ เสียงตู้เย็นแบบมีสภาพแวดล้อม ห้องน้ำอยู่ข้างบนเหรอวะ โซนซักล้าง Time to Die Man and His Woman ชื่อหนังสือแต่ละเรื่อง อ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนตรงเลยนะครับ ในเกมนะ การเดินขึ้นบันไดแบบเฮียกล้องกระตุกหนักมาก กึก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  ไม่ปรับให้มัน smooth หน่อยพ่อ นี่คือวิธีการแง้มประตูของเกมนี้ เยี่ยวหน่อยวะ Take a leak กี่ลิตรวะเนี่ย หมดตัวแล้วมั้งเนี่ย อย่างน้อยเขาก็ยกไอ้ฝานั่งขึ้นนะ จะได้ไม่เลอะ แต่ก็สกปรกอยู่ดีอ่ะ ฉันว่าฉันหาน้ำกินหน่อยดีกว่า ดริงที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ที่ชักโครก แต่ว่าถ้าจะมีลูกได้ก็ต้องมีเมียถูกป่ะ แต่ไม่เห็นว่าจะมีเมียอยู่ด้วยเลยนะ บ้านเนี้ย ห้องเรา ถ้ามีลูกต้องมีห้องลูก ล็อก ไปหาน้ำกินหน่อยดีกว่าเนอะ เพิ่งเสียน้ำไปอ่ะ ต้องเติมน้ำ ซีนลงบันไดเฮี้ยมาก เมื่อกี้เหมือนมีเสียงประตูเปิดเลยอ่ะ หรือปิด ประตูปิดเองเหรอ ช่างมัน ไม่เป็นไร กูเป็นคนเมา ไม่ค่อยแคร์อยู่แล้ว ชีวิตมันเสงเคร่งว่ะ กินน้ำดีกว่าว่ะ เปิดขวด เอือก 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 เปิดกระป๋องว่ะ อ้าว เบียร์นี่ว่ะ ไอ้เหี้ย คนคนนี้แม่ง คอแข็งจัดเลย แดกเบียร์หนักมาก
Haven't seen Emily in a while.
ไม่เห็นเอมิลี่มาสักพักแล้ว เอมิลี่อยู่ไหนเนี่ย เอมิลี่ คือใครวะ ลูกเหรอ ไปหาเอมิลี่ดิ เขาบอกไม่เจอเอมิลี่มา ไม่เห็นเอมิลี่มาสักพักแล้ว หายไปไหนเนี่ย ไปเคาะห้องหน่อยดิ เอมิลี่ เอมิลี่ลูกพ่อ
Emily?
เอมิลี่
Could she be outside?
หรือว่าลูกออกไปเล่นข้างนอกกันนะ มีจานข้าวเน่าๆตรงนี้ด้วย ลูกสาวเราไปไหนเนี่ย เฮ้ เอมิลี่ ลูกอยู่ข้างนอกบ้านหรือเปล่านะ เอมิลี่ เกมนี้ไม่มี quest บอกด้วยนะว่าต้องทำอะไรต่อ กูตามหาลูกก่อน มีเปล่าหลังบ้าน ก็ไม่มีอ่ะ ก็ไม่มีอะนะ หมายถึงว่า ไม่
What the hell is going on?
เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมประตูแม่งล็อกหมดเลยอ่ะ เอ๊ะ ทำไมฝั่งนู้นมีไฟกระพริบด้วยอ่ะ คืออะไร เหมือนมีประตูบ้านอีกหลังนึงอะครับ บอกพ่อทีลูก พ่อต้องทำอะไรต่อไป เอ๊ะ มีเสียงอีกแล้วครับ เสียงประตูปิดเองเหรอ อุ๊ย ห้องใต้ดิน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่อยู่ชั้น2ไม่ใช่เหรอ ทำไมชั้น2มีห้องใต้ดินวะ What แล้วมีบางอย่างอยู่ตรงนั้นครับ เรืองแสงส่องทาง ไฟฉายว่ะ ทำไมอะ ไปไหน เอามีกุญแจเฉย เชี่ย มืด ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย อะไรอะ สเปรย์พ่นสีเหรอ ข้างหน้าเห็นประตูนะลางๆ แล้วด้านซ้าย ก่อนจะไปที่ประตูก็ต้องเดินซอกแซกสักนิดนึง กุญแจว่ะ จิตตุงเป่งของเราทำให้เราเจอกุญแจนะครับ ไปต่อดิ ที่ไหนครับเนี่ย รูปข้างๆก็ไม่ได้สื่ออะไรนะ งานศิลปะทั่วไป แต่ มันคือที่ไหนนี่มันไม่ใช่บ้านเราแล้วเนี่ย ยังไงดิ มืดเด้อ เป็นเหมือนเตียง และ วิทยุ ครับ
Later reports claimed that the driver was acting strangely around.
เป็นเรื่องราวข่าว ที่ถูกประกาศทางวิทยุนะครับ เหตุการณ์โศกนาฏกรรมรถชน ซึ่งในที่เกิดเหตุเขาบอกว่ามีชายคนหนึ่งน่าจะเป็นคนขับ เดินวนอยู่ตรงที่เกิดเหตุอะแบบงงแบบยืนเหม่อลอยพูดจาอะไรพึมพำคนเดียวไม่รู้แล้วก็ก่อนที่เขาจะหนีไปคือเขาแบบเหมือนยืนสตันน่ะจิตหลุดอะจากเหตุการณ์ครั้งนั้นอะแล้วเขาก็หนีไปนะยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับ แต่เขาบอกว่าเป็นชายสูง6ฟุต1นิ้ว ใส่เสื้อยีนเดนิม ใส่แจ็คเก็ตสีน้ำตาลนะครับยังไม่รู้รูปพรรณสันฐานเท่าไหร่แต่ว่าเป็นผู้ชายผิวขาว ผมสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยณที่เกิดเหตุเนี่ยมันเกิดสภาพรถชนในรถมีศพเด็กสาวที่จำสภาพไม่ได้และไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใครเพราะว่ามันเละมาก ที่สำคัญคือสาเหตุของการตายครั้งนี้น่าจะเป็นเพราะว่าที่คาดเข็มขัดมันแบบมันขาดมันชำรุด พอรถชนมันก็เลยทำให้น้องแบบไม่สามารถ save จากเข็มขัดได้ก็คือกระแทกเต็มแรงคนขับหนีหายไปนะครับ ซึ่งระหว่างที่ฟังเสียงวิทยุมีเสียงแทรกขึ้นมาด้วยว่าความผิดมึงนั่นแหละ ก็คาดว่า เราหรือเปล่าเป็นคนขับรถในวันนั้นเมาด้วย เหมือนยืนเมายืนงงแล้วก็พูดอะไรพึมพำไม่รู้ หน้าที่เกิดเหตุนะครับเมื่อกี้เหมือนจะเป็นศพเด็ก กลับมาที่บ้านแล้วแต่ว่าบ้านมืดตื้อๆเลย นั่นไงที่ผมบอกเห็นแสงแวบๆตอนแรก มันคือตรงนั้นนี่เอง แล้วเรากลับมาที่ประตูหลังห้องครัวครับ ซึ่งตอนนี้บ้านเรามืดตื้อๆไปแล้วด้วยนะ พยายามมอง รายละเอียดว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหมในบ้านนะ เสียงลั่นมาจากชั้น2ครับ ประตูลั่นมาเลย เราจะขึ้นข้างบนกัน ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย เอา เสียง เหี้ยเสียงเหี้ยมาก sound effect แน่นหูมาก ห้องน้ำไม่มีอะไรนะครับ ห้องนอนเราล่ะ เสียงลั่นมาจากห้องนอน คุณ sound effect เกมนี้ทำดีมากคือมัน surround ในหูมากถ้าใส่หูฟังอยู่อะ ห้องลูก เอมิลี่ อยู่หรือเปล่าลูก กุญแจว่ะ front door กุญแจประตูหน้า เสียงจึ้งมาก ประตูหน้านะครับ รอบนี้มองเห็นระเบียงข้างนอกนะ ออกไปดิ ประตูหน้าพาเราไปเจอประตูอีกบาน โอ้ย
What are you?
แกคือตัว อะไรอะ
What did you do with my daughter?
ทำอะไรกับลูกสาวฉัน
You don't remember?
จำไม่ได้เหรอคะ
You did this to me.
พ่อทำแบบนี้กับหนูไงบอกหนูมาสิพ่อ
Tell me.
พ่อดื่มพอหรือยัง เหตุการณ์รถชนนั่นลูกควรจะตายไปแล้วสิ
The Just
Just leaving.
พ่อยังปล่อยหนูไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะหนูอยากเป็นหมอพ่อพรากสิ่งนั้นไปจากหนูได้
You leave.
โปรด
Tell me how to fix this.
บอกพ่อทีว่าพ่อจะแก้ไขมันยังไง
I'll see you in hell, Dad.
ไว้เจอกันในนรกนะครับพ่อ เดี๋ยวก่อน
This isn't real.
นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
She's gone.
เอมิลี่จากไปแล้ว
I can't bring her back.
ฉันพาเธอกลับมา ไม่ได้
I love you, Emily.
พ่อรักลูกนะเอมิลี่ ลูกอยากเป็นหมอด้วยพ่อพรากสิ่งนี้ไปจากหนู พ่อดื่มพอหรือยังล่ะ ไอ้เหี้ย เป็นคำพูดที่เจ็บนะเจ็บอยู่ใครที่แบบว่าติดแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยคือแบบอย่าให้มันทำลายชีวิตคุณเลยนะจริงๆเพื่อคนที่คุณรักบางทีแค่เนี้ยแค่คุณดื่มเหล้าแล้วคุณไปขับรถก็คือทำให้เสียคนในครอบครัวไปได้เลยซึ่งอนาคตเด็กคนหนึ่งหายไปครับเราลูกเราก็ครอบครัวไม่มีวันเหมือนเดิมแน่นอนโอ้โห โอ้โห ใช่ไหมโอ้โหใช่แบบที่กูคิดเลย ไม่มองแล้วเดินเนี่ย ไอ้เหี้ย เอมิลี่ลูกพ่อใจเย็นลูก พ่อต้องหากุญแจว้าย ลูกพ่อ ใจเย็นนะ เอมิลี่ แล้วเจอของมีของอะไรตรงไหนบ้างก็ไม่รู้เนี่ย ทางตันจ้า ทางตันจ้า โอ้ยเฮีย เดินเก่งไปด้วยสิ โอ้โห เฮ้ยเชี่ยตกใจอีสัส ลูกพ่อกุญแจอยู่ไหนวะ มันอยู่บนตู้สักตู้นึงอะ อาจจะกลางโอ้ยเดินเร็วจังอะอาจจะกลางๆนะครับ นี่เป็นเกมที่ทำให้กูต้องเดิน moonwalk อีกครั้ง ไอ้เหี้ย ได้แล้วดิ กุญแจเขาวงกต ประตูเมื่อกี้ป่ะ ประตูมันอยู่ตรงนี้แหละทาง เฮียไม่ใช่เหรอวะ นี่ เปิดสิวะ บายบายเอมิลี่ ยังจะตามอีกเหรอ ปล่อยฉันไป แล้วเรากลับมาที่บ้านที่ดูแบบ สว่างดูสะอาดดูเรียบร้อยไม่มีกระป๋องเหล้าไม่มีขวดเบียร์ เป็นบ้านที่ดูแบบน่าอยู่ที่สุด บ้านที่มีรูป ครอบครัว สะอาดสะอ้านขาวจั๊วะแสงเงาสวยโบ๊ะ สวยมากเลยอะกราฟิกอะ โคตรเหมือนจริงเลยชิบหาย อะ แล้วลูกเราล่ะ สิ่งเดียวที่แย่ก็คือการขึ้นบันไดลงบันไดนะครับหัวโยกมาก สภาพห้องน้ำที่แบบโอ้โห ขาวใสสะอาดน่าอยู่ ไม่มีคราบเยี่ยวคราบขี้ ห้องนอนของเราที่ดูแบบ อบอุ่นโคซี่ รวมถึงลูกของเราที่ ผมเห็นแขนซ้ายมีรอยกรีดด้วยนะเมื่อกี้เนี้ย มีปะ มาลูบเตียงลูกนะครับ แต่ก็ไม่มีใครอยู่แล้วนะ ปิดประตูแล้วก็เดินออกมาครับ ความโศกเศร้าคือสิ่งที่เราต้องชดใช้ เพื่อความรักนะครับ ประมาณนั้น เป็นราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อความรักครับ ความโศกเศร้าที่ตามมา ถ้าใครมีความรัก ก็ต้องพร้อมที่จะต้องรับความโศกเศร้า นี่คือ Closing Door ครับ เป็นเกม สยองขวัญสั้นๆ ประสบการณ์ ของคนที่สูญเสียลูกสาวไป ยังคงติดอยู่กับความรู้สึกผิดโทษตัวเอง จมอยู่ในกองขวดเหล้า จนคำพูดสุดท้ายของลูกที่บอกว่าดื่มพอหรือยัง ถ้าตอนจบเป็นแบบนี้ก็คือเขาสามารถกลับตัวได้นะ อย่างน้อยเขาก็ไปต่อได้ เลิกเหล้าเลิกเบียร์นะครับ ไม่คิดว่าเกมจะสั้นขนาดนี้นะ ประมาณ 20 กว่านาทีเองนะครับ แต่ก็ทำบรรยากาศดี ทำกราฟิกสวยเลย จบเรียบร้อยสำหรับ Closing Doors นะครับ สยองขวัญวันละนิด อุทาหรณ์ให้คิดว่าการดื่มแอลกอฮอล์ดื่มได้นะครับ ดื่มได้ แต่ดื่มแต่พอเพียงไม่ใช่ติดเสพติดจนทำให้ชีวิตพังให้คนรอบข้างเป็นทุกข์เกิดการสูญเสียขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ ฝากไว้ตรงนี้ละกัน พี่เองก็ดื่ม พี่ชอบดื่มด้วย พี่ชอบดื่มเบียร์ แต่พี่แบบกินเพื่อความสุนทรี ไม่ได้กินทุกวัน ไม่ได้กินทั้งวัน กินแบบ เอาเป็นเอาตายไม่ใช่แบบนั้น ทุกอย่างจะดีถ้ามันพอดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ